เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านยอดเจดีย์วัดอรุณ ยามสนธยา แสงสีทองสุดท้ายของวัน อาบไล้ปูนเก่าแก่ สางเหงาประหลาดจับตา โกคูในชุดฝึกสีส้มสดใส ยืนอยู่บนยอดพระปราง มองลงไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทอดยาวสู่ความสับสน วุ่นวายของกรุงเทพยามค่ำคืน เขาไม่เคยสัมผัสพลังงานเช่นนี้มาก่อน พลังที่เย็นเยียบ ซึมลึก และแฝงเร้นด้วยความอาฆาตอันยาวนาน พลังงานนี้มันแปลกจังเลยนะ ไม่ใช่พลังชี่ที่เราเคยเจอมา แต่มันหนักอึ้งเหมือนภูเขาเลยล่ะ โกคูก่าวศีรษะ พลังงานไคโอที่เคยคุ้นเคย บัดนี้กลับสั่นไหวเล็กน้อย เมื่อเทียบกับคลื่นพลังลึกลับที่แผ่มาจากใจกลางเมือง เบจิต้าที่เพิ่งปรากฏตัวข้างๆด้วยความหงุดหงิด ชี้ไปยังทิศทางของถนนเยาวราช คาคาลอตอย่ามัวแต่ยืนทำหน้าเอ๋ออยู่ที่นี่ พลังงานเน่าเฟะนั่นกำลังรบกวนการฝึกของข้าอยู่ พลังแค่นี้มันน่าสมเพชสิ้นดี แม้จะพูดอย่างดูถูก แต่ดวงตาของเจ้าชายชาวไซย่ากลับจับจ้องไปยังกลุ่มควันสีเขียวเรืองรองที่ลอยขึ้นจากตรอกแคบๆอย่างระแวดระวัง ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นก้องทั่วท้องฟ้า ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่บาดลึกเข้าไปถึงจิตวิญญาณ ฝูงนกนางนวลบินหนีกระเจิงไปตามแรงสั่นสะเทือน หญิงสาวในชุดไทยโบราณปรากฏกายขึ้นกลางอากาศ ร่างโปร่งแสงสีขาวนวล ผมยาวสยาย ใบหน้าสวยสะกด แต่แฝงด้วยความทุกข์ทรมานอันเป็นนิรันดร์ นางคือแม่นาคพระโขนง ผู้ถูกสาปด้วยรักที่แสนเจ็บปวด ใครกล้ามาย่างกรายในเขตแดนของข้า เสียงของแม่นาคก้องกังวานราวกับระฆังโบสถ์เก่าแก่ที่แตกสลาย ความอาฆาตที่สะสมมาหลายสิบปีปะทุขึ้นทันทีที่สัมผัสถึงพลังที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป โกคูรู้สึกได้ถึงความเศร้าโศกที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความโกรธเกรี้ยวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา เราแค่อยากจะเข้าใจพลังงานนี้ เขายกมือขึ้นแสดงความบริสุทธิ์ใจ เบจิต้าไม่รอช้า ไร้สาระ เจ้าพวกวิญญาณชั่วร้าย พวกเจ้าไม่สมควรอยู่ร่วมกับโลกของพวกเรา เขาทะยานเข้าใส่แม่นาคด้วยความเร็วเหนือเสียง ปล่อยหมัดพลังงานใส่ร่างโปร่งแสงอย่างไม่ปราณี การโจมตีของเบจิต้าทะลุผ่านร่างของแม่นาคไปราวกับอากาศพาด ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน แม่นาคหัวเราะอย่างเยือกเย็น ร่างกายของนางเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้น เปล่งแสงสีเขียวมรกตเข้มขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าอันงามสง่าบิดเบือนเป็นปีศาจที่เต็มไปด้วยความแค้น เจ้ามนุษย์โอหัง พลังของข้าไม่ได้มาจากร่างกาย แต่มาจากหัวใจที่ถูกทรมาน แม่นาคคำราม พลังงานอาฆาตพุ่งเข้าประทะเบจิต้าอย่างรุนแรง ส่งร่างของเขาพุ่งกระแทกเข้ากับกำแพงวัดจนแตกร้าว โกคูเห็นภาพนั้น ดวงตาเบิกกว้าง เขารู้ดีว่าการใช้กำลังเพียงอย่างเดียวไม่สามารถเอาชนะความเจ็บปวดที่ฝังรากลึกเช่นนี้ได้ เขาต้องหาหนทางอื่น พลังการแปลงร่าง SuperSaiyan อาจจะเพิ่มพลังกาย แต่สำหรับวิญญาณที่เต็มไปด้วยพันธนาการนี้ พลังใจเท่านั้นที่จะนำทาง เขาเร่งความเร็วไปยังเบจิต้าที่กำลังพยายามลุกขึ้นยืน เบจิต้า อย่าใช้พลังทำลายล้าง พลังนี้มันคือความรักที่ผิดรูปไป ลองดูสิ โกคูพุ่งตัวเข้าหาแม่นาคอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้ปล่อยหมัด เขายืนนิ่งอยู่ตรงหน้าผีสาว ทำไมไม่โจมตีล่ะคาคาลอต เจ้ากำลังทำให้ข้าเสียเวลา เบจิต้าตะโกนด้วยความคับแค้น ข้าสัมผัสได้ถึงความผูกพันบางอย่างในตัวเธอ มันไม่ใช่ความชั่วร้ายทั้งหมด มันคือความรักที่ต้องการใครสักคนมารับฟัง โกคูพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่เขาเคยใช้ ไม่ใช่เสียงนักรบ แต่เป็นเสียงของเพื่อนที่กำลังปลอบโยน แม่นาคหยุดชะงัก ร่างกายที่กำลังขยายตัวหยุดนิ่ง แสงสีเขียวโหรีลงเล็กน้อย เธอมองโกคูด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ความโกรธเกรี้ยวของนางปะทะกับความสงบที่แผ่ออกมาจากชายหนุ่มแปลกหน้า ความรัก ความรักของข้าถูกพรากไปแล้ว เสียงของนางสั่นเครือ ความอาฆาตเริ่มถูกแทนที่ด้วยความเศร้าโศกที่เจือปนอยู่ในน้ำเสียง สามีของข้า เขาจากไปแล้วและไม่เคยกลับมา โกคูพยักหน้าอย่างเข้าใจ ข้าเคยสูญเสียคนสำคัญไปเหมือนกันนะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องจมอยู่กับความโกรธตลอดไป ความผูกพันที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นความตายก็ไม่อาจแยกจากกันได้ ถ้าหัวใจของท่านยังคงรักอยู่ ทำไมไม่ลองปล่อยวางความแค้น แล้วหันไปสู่ความสงบดูล่ะ ทันใดนั้น กลุ่มควันสีดำทะมึนก็พวยพุ่งออกมาจากด้านหลังแม่นาค มันคือพลังงานด้านลบที่คอยกัดกินวิญญาณของนางมานานหลายทศวรรษ พลังงานนี้ไม่ได้มาจากความรัก แต่มาจากความยึดติดอันมืดมิด หยุดนะ วิญญาณของแม่นาคเป็นของข้า เสียงแหบห้าวของปอบผู้ชั่วร้ายดังขึ้น ปอบตนนั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ผอมแห้ง ดวงตาแดงก่ำ มันคือผู้ที่คอยกระตุ้นความอาฆาตในใจแม่นาคมาโดยตลอด เบจิต้าเห็นโอกาส ในที่สุดก็มีศัตรูที่แท้จริงเสียที ข้าจะจัดการมันเอง เขาพุ่งเข้าใส่ปอบด้วยพลังเต็มกำลัง คราวนี้ปอบไม่มีทางหนี เพราะเบจิต้าใช้พลังที่ผูกมัดวิญญาณ ไม่ใช่แค่พลังทำลายล้าง ขณะที่เบจิต้าต่อสู้กับปอบอย่างดุเดือด โกคูก็หันกลับไปหาแม่นาค ตอนนี้แหละท่านต้องเลือกเองว่าจะจมอยู่กับความแค้นที่คนอื่นสร้างขึ้น หรือจะเลือกความสงบที่ท่านสมควรจะได้รับ แม่นาคหลับตาลง น้ำตาใสๆไหลอาบแก้มโปร่งแสงของนาง เธอระลึกถึงช่วงเวลาที่อยู่กับสามี ความอบอุ่นที่เคยมี ไม่ใช่ความทรมานที่กัดกินจิตใจ พลังสีเขียวแห่งความอาฆาตเริ่มอ่อนแรงลง ถูกแทนที่ด้วยแสงสีทองอ่อนโยนที่ส่องออกมาจากศูนย์กลางจิตใจ ข้าขออโหสิกรรมให้กับความรักที่ข้าทำลายด้วยความโกรธ เสียงของแม่นาคอ่อนโยนและสงบลงอย่างที่สุด ร่างกายของนางเริ่มสลายตัว กลายเป็นละอองแสงสีทองเล็กๆ ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องบน ทางด้านเบจิต้า เขาจัดการปอบจนสลายหายไปในเปลวไฟสีน้ำเงิน เขาหันมามองโกคูด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลายลงเล็กน้อย เจ้าทำอะไรลงไปกันแน่คาคาลอต การใช้คำพูดปลอบโยนผี โกคูยิ้มอย่างสดใส ก็แค่ช่วยให้เธอได้ไปสู่ที่ที่ดีกว่าไงล่ะเบจิต้า พลังที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่การต่อสู้เสมอไป บางครั้งมันคือความเข้าใจต่างหาก เขามองไปยังดวงดาวที่เริ่มปรากฏขึ้นบนฟ้ายามค่ำคืนของกรุงเทพ เมื่อแสงสุดท้ายของแม่นาคจางหายไป ความสงบก็ปกคลุมทั่วบริเวณวัดอรุณ เสียงความวุ่นวายจากเมืองหลวงยังคงดำเนินต่อไป แต่สำหรับนักรบทั้งสอง ความรู้สึกถึงความสมดุลของพลังงานในโลกนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง การผจญภัยในแดนสยามเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และยังมีพลังงานแปลกประหลาดอีกมากมาย รอให้พวกเขาค้นพบภายใต้แสงจันทร์และเงาของตึกระฟ้าที่พุ่งสู่ท้องฟ้า